สวัสดีครับ ฝันสู่ดาวกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศิลปะป้องกันตัวที่รู้จักไปทั่วโลก แต่มวยไทยยังเป็นหนึ่งในกีฬาที่สามารถสร้างรายได้ให้กับนักกีฬาของเราได้ดีอย่างอีกด้วย วันนี้นะครับ เราจะมาพบกับหนึ่งในนักมวยที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับ และก็จะมาพูดคุยครับในเรื่องของทัศนคติแล้วก็เกี่ยวกับการมาทำอาชีพตรงนี้ ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณวันมีโชคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขานะครับว่าอะไรคือจุดที่ทำให้เขานะครับ อยากจะมาเป็นนักมวยอาชีพครับ
ครับก็หนึ่งก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวครับสองก็ ห่างไกลยาเสพติดแล้วก็เป็นต้นแบบให้น้องๆรุ่นหลังครับ
ครับผมแล้วเมื่อเรามีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะมาเป็นนักมวยอาชีพแล้วอะไรคือสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดในฐานะที่เป็นนักมวยครับ
ก็ความภาคภูมิใจก็ได้แชมป์ครับแล้วก็เสื้อสามารถครับหลายๆคนก็อยากได้เหมือนผมครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับน้องๆทุกคนนะครับก็คงอยากจะเป็นเหมือนคุณวันมีโชคนะครับ ไม่ทราบว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกันกับคุณวันมีโชคครับ
ก็ต้องขยันซ้อมเยอะๆครับแล้วก็อยู่ในระเบียบของหัวหน้าค่าย บอกอะไรก็ต้องฟังแล้วก็ขยันตัวเองไม่ใช่เพื่อนทำอะไรก็ทำตามเพื่อนต้องดูแลตัวเองก่อน
ครับผมเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนที่กำลังชมรายการอยู่นะครับและผมเชื่อว่านะครับทุกคนคงได้ใช้ข้อคิดนี้นะครับไปสร้างฝันตัวเองต่อในกับฝันสู่ดาวนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณวันมีโชคมากๆเลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับครั้งหน้าว่าใครจะมาเป็นต้นแบบให้กับรายการของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ